ไปเลยนะ สวัสดีค่ะ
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 จะไปไหนกันคะ
จะไปโรงเรียนค่ะ
หนูจะเข้าไปโรงเรียนด้วยเหรอ
หนูไปส่งพี่แก้มที่โรงเรียนเฉยๆค่ะ ไปไหนทางไหนไปโรงเรียนพี่แก้ม ไปเร็วๆ ไปแล้วนะ <laughs> เอาเดินดีๆ อย่าจับน้องอย่างนั้น โอ้ระวังรถนะ ฝนตกค่ะทุกคนฝนตกแต่เช้าเลย พื้นเฉอะแฉะไปหมดเลยเดินดีๆเดินดีๆเดี๋ยวล้ม <laughs> น้ำค้าง เดินดีๆเดินดีๆเดี๋ยวล้ม วันนี้พี่แก้มมีเรียนสายค่ะวันนี้ แก้มมีเรียน 3:55 9:55อุ้ยฝนตกแล้วไปแล้วเร็ว เซรีน่าเรารีบกลับเถอะเราไม่ได้ถือร่มมา bye bye พี่แก้มก่อนเลยเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมารับ ไป bye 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 พี่แก้มก่อน ไปลูกไปเดินไปพร้อมเพื่อนพอดีตอนเย็นเจอกันค่ะ bye bye สวัสดีค่ะ ไป แก้มไปแล้ว เรารีบกลับเราไม่ได้ถือร่มมาตอนเราเดินมาไม่มีฝนเนาะ นึกว่าฝนจะไม่ตกอีกเลย ไหน Kindergarten หนูอยู่ตรงไหนอะ ตรงนี้ใช่อนุบาลของหนูไหมคะ ไม่ใช่เหรอคะ วิ่ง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  อุ้ย ไปแล้วไปกันค่ะทุกคนฝนลงเม็ดแล้วเอาหมวกใส่หัวเอาหมวกใส่หัว ก้มหัวลง โอ้ได้แล้วป่ะ ไหนดูสิพอดีไหม ไป ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ นี่ค่ะ ผสมแป้งแล้วเรียบร้อยค่ะ สีที่ได้ก็จะออกสีฟ้าฟ้าน้ำเงินนะคะ จากดอกอัญชันค่ะ ส่วนอันนี้ไส้ขนมค่ะอ้อทำเป็นก้อนๆไว้แล้วเพื่อที่จะตอนปั้นกับแป้งจะได้ง่ายๆค่ะ ก็เลย ยืนทำอันนี้ไว้รอแล้ว แล้วก็นี่เตรียม กากมะพร้าวค่ะ อันนี้เป็นผงมะพร้าวสำเร็จรูปค่ะ อันนี้ซื้อมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็น้ำร้อนของเรา นี่ค่ะ ไส้ยังมีเยอะค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ก็เดี๋ยวจะผสมแป้งไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวทำแล้วค่อยผสมไปเรื่อยๆค่ะ มาทำขนมไทยด้วยกันค่ะทุกคน เทเรน่าไปทำอะไรในห้องพี่แก้ม
หนูจะมาติดของกับอันนี้ให้ ที่ปัก
โอ้หนูจะประดิษฐ์ของอีกแล้ว โอเค อย่าให้เลอะนะคะ
ค่ะ
ทำเสร็จแล้วเอามาให้แม่ดูด้วยนะ เอ้าไม่ให้ดูเหรอ ไม่ให้ดู <laughs> หนูจะประดิษฐ์ของ จักจะประดิษฐ์อะไร หนูจะประดิษฐ์อะไรลูก
ทำกินให้มาอีกแล้ว กับ กับ
ไม่ช่วยทำเลยยังไม่เสร็จเลยเนี่ยกินแล้วเนี่ย นั่งดีๆนะ กินแล้วเป็นรสชาติยังไง อร่อยไหมไหนดูสิโอ้นี่ค่ะ อร่อยไหมคะ กินดีๆนะ กินไปเลย จะกินกี่ลูก จะกินกี่อันกินให้หมดอันนั้นมีกี่อันนับซิมีแม่ให้ไปกี่ชิ้นน่ะนับสินับดังๆ
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
เออ <laughs> เอานับทีละอันมีกี่อันนี่ หนึ่ง
1, 2, 3, 4.
มีกี่อันคะ สี่ยังไงนี่สี่อันทำแบบนี้ สี่อันทำแบบนี้ นี่สี่อัน
จะไม่ได้
ทำไม่ได้นี่ไงมีสี่อันค่ะกินให้หมดเลยนะ เดี๋ยวแม่จะทำให้หมดตรงนี้เลยเนี่ย ซิลีน่า ไปรับพี่แก้มค่ะ พี่แก้มเลิกเรียนแล้วตื่นแล้วไปไหมคะ ไปไหมกดรีบยังกดแล้วเหรอคะให้แม่อุ้มเหรอโอ้คนเพิ่งตื่นเลย โอ้ยหาวด้วยปิดตาด้วย ถึงแล้วไป เร็วเร็วเร็ววิ่ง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  ไปไหนไปขึ้นฝั่งนู้น อ่ะเปิด ไป ขึ้นเองได้ไหมให้แม่อุ้มค่ะ โอ้ยชักช้าเอาขึ้นเองโชว์หน่อยสิขึ้นได้เปล่า โอ้มาถึงแล้วเดี๋ยวจะกินขนม
อืมน่า
การบ้านเสร็จยัง
ยังค่ะ
หนูไม่เอาโมชิ
กินก่อน หนูไม่เอาโมจิ
Das ist keine Mochi.
ไทยโมจิ น้องบอกว่าเป็นโมจิ
เพราะว่ากลมๆแต่ว่ากลมกว่าโมจิ
มามี
ไม่เหมือนโมจิที่หนูทำไม่กลมเลย
แม่จอ แม่จอ
ค่ะให้พี่แก้มกิน
แม่จอ
ขอบคุณค่ะ
อะไร
ไม่ต้อง
ค่ะ
Pink Black Pink
เปิดเพลง Blackpink เห รอ
As if it's your last.
What is
เพลง
เพลงอะไร
As if it's your last.
เออเดี๋ยวกินเสร็จแล้ว
Nein, Blackpink.
เออกินเสร็จก่อนแล้วค่อยดู ค่อยเปิด
Black Pink.
แจ็คกับ Blackpink อะไรกับเขารู้จักด้วยเหรอ Blackpink อะไรนะฮะ
Black Pink.
เน้นเสียงย้ำเสียงด้วยคุณนาย
Black Pink.
Blackpink
Black Pink. Pink Black Pink ให้หน่อย
คุณจะเต้นไหมล่ะ
ค่ะ
เต้นยังไง โอ้โหเอา
ลำบาก
เอาลงก่อนเออเอาลงก่อนนี่มาเต้นตรงนี้มาเต้นตรงนี้ นี่มายืนตรงนี้ ไอเต้นยังไง ร้องเพลงด้วยสิ
ไม่รู้
เอาร้องไม่ได้เลยเดี๋ยวแม่เปิดให้เราค่อยเต้นเนาะให้พี่แก้มกินก่อน
Ich gucke Halal und du?
Nein, du singst, du tanzt.
Nein, ich will Halal singen. Ich will Halal gucken.
Nein.
Geht Halal gucken.
Hm.
Halal.
เออเดี๋ยวจะหาให้นี่นะ ร้องยังไงล่ะเปิดยังไงล่ะ
Ha, ha,
As if it's your last ได้ไหมคะดีกว่า
เออเอาอะไรเอาเพลงให้น้องก่อนเพลงนี้
โอเค เดี๋ยวค่อย As if it's your last ก็ได้
โอเค
โอเค เพลงนี้
เอาก็น้องกำลังเต้นอยู่ไหม
<laughs>
โอ้ยอันนี้เพลงอะไร
มีที่ตรวจโคโรนา3อันแล้วก็ไป3อันนะคะ
อืมได้มาใหม่ต้องตรวจวันไหนด้วย
วันนี้วันพรุ่งนี้ค่ะแล้วก็อาทิตย์หน้าค่ะวัน
พฤหัสกับวันอะไร
กับวันจันทร์ค่ะ
ตรวจอาทิตย์ละ2 ครั้งเหมือนเดิมโอเคมาวางไว้นี่แหละ แม่ดูอันนี้ได้มา3 อันโอเค การบ้านเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคงั้นไปเก็บห้องให้เรียบร้อย เอาพัสดุมาค่ะเมื่อกี้น้องแก้มลงเอาพัสดุแกะดูสิ อันนี้
อันนี้ของแม่จ๋าปะ
ป๊าป๊าสั่งหลายอย่างไหนดูแม่ดูให้
คือ
อ๋อ ของขวัญน้อง ของขวัญหลานของเล่น
ของ อ่า
อันนี้ของ บัสติอาน
อือฮึ
ป๊าป๊าสั่งอะไรอีกป๊าป๊าบอกว่าจะมีของมา2 กล่อง ดูน้องสิ ไปดูคนเข้าห้องน้ำมา อันนี้ก็น่าจะเป็นของขวัญน้องอีกหรอมั้ง มีแต่ของเล่นอันนี้อะไรทำไมลูก ฮะ หนูเป็นอะไรฮะ โอ้หนูจะเอาของขวัญด้วยเหรอคะ ป๊าป๊าสั่งแล้วเดี๋ยวรอถามป๊าป๊าว่าป๊าป๊าสั่งอะไรไว้ของมันมายังไม่ครบ อันนี้ของบัสซิอานเดี๋ยวจะห่อของขวัญให้บัสซิอานด้วย วันเกิดบัสซิอานเดี๋ยวหนูจะไปไหมคะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไปไปไหม โอ้ เดี๋ยวดูสิอันนี้มันของเด็กผู้ชายแบบนี้น่ะ อันนี้ของเด็กผู้ชายเนี่ยหนูเป็นผู้ชายเหรอ หนูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เออไหนดูสิอุ่นเนี่ยสำหรับเด็ก5 ขวบขึ้นไป5 ขวบขึ้นไปหนูกี่ขวบ หนู3 ขวบอยู่เลยหนูยังเล่นไม่ได้แต่ป๊าป๊าก็ต้องสั่งของ3 ขวบสิ อันนี้มัน5 ขวบ สำหรับเด็ก5 ขวบขึ้นไป อันนี้หนูยังเล่นไม่ได้ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.